กล่าวสวัสดีและนี่ก็คือเสียงของจ่างูคนเดิมคนดี และนี่ก็คือเกม One Piece Fighting Path ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จัก นามิจวงสุดแสนน่ารักของผมนั่นเองอู้ <laughs> การตีปกติของนามิจะเป็นการตีค่อนข้างที่จะระยะไกลเอาเรื่องเลยนะครับ นี่จะเมื่อกี้ก็เป็นการตี1ชุด1เซตนะเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ซึ่งระยะค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควร แล้วก็ skill หนึ่งของวันพีชทุย skill หนึ่งของนามินะครับ กดครั้งแรกจะเป็นการปล่อยเมฆออกมาแบบนี้ ถ้าศัตรูเดินมาชนก็จะเกิดการระเบิดออก ถ้าเรากด skill นี้ปุ๊บ จะเป็นการดูดเมฆมา รวมกันตรงกลาง เอาใหม่นะ วิธีการ combo ของ skill หนึ่งก็คือ จะใช้เป็นแบบหน้าประชิดกันแบบนี้ แล้วกดยัดเข้าไปแบบนี้แล้วค่อยหมุนขึ้นแล้วก็ตีหนึ่งทอดแบบนี้ก็ได้ หรือ จะใช้เป็นการรักษาระยะห่างหน่อยก็คือ กดเมฆออกมาระยะห่างแบบนี้ กดหมุนดูดเมฆเข้ามาในกระบอง แล้วก็ตียัดหน้ามันไปแบบนี้ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ เดี๋ยวเอาให้ใหม่ ก็คือวางเมฆไว้ปุ๊บ เห็นไหมตำแหน่งกับศัตรูข้างที่ห่างกันหน่อย แล้วก็เราดูดก้อนเมฆเข้ามารวมกันอ้าว พลาด เอาใหม่ ปล่อยเมฆปึ๊บ ดูดก้อนเมฆรวมกันปั๊บ แล้วก้อนเมฆมันก็จะลอยอยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วเราทำการตียัดหน้าไปหนึ่งดอก คือตีก้อนเมฆแล้วไปชิ่งศัตรู เข้าใจนะ แล้ว skill ที่2ของนามิจวงก็คือ แยงเอาพลัง เห็นไหม เฟี้ยวไหมผมว่ามันเฟี้ยว คือศัตรูที่โดนร่างแยกของเราก็จะทำการระเบิดออกแบบเมื่อกี้แล้วหงายหลังไป ปุ๊บ เราจะกระโดดมาหลังสุดนะ แล้วเราก็จะวิ่งไป กดปุ๊บ หมุนปึ๊บ แล้วก็เปี้ยงหนึ่งดอก นี่คือ skill ขั้นต้น แล้วก็ skill ultimate รองก็คือ ปุ้ง ระยะไกลมากแม่ แล้ว skill ติดตัวของนามิก็คือ น่าเป็นการเดินควงกระบองคุริมะไป แล้วก็ ulti ของนามิก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปุ่ม พันปักษานั่นเอง พันปักษาลงมากลางกระหม่อมแล้วก็แตก นี่คือ skill คร่าวๆของนามินะครับ งั้นผมจะลองเอานามิไปลง PVP กันเลยนามิจังน่ารักชะมัดญาติหุ่นแบบ น่ารักจังเลย ไปกันเลย ซึ่งตัวที่ผมเจอตัวนี้มิสเตอร์วันมิสเตอร์ทูแล้วก็อุซปปุ น่าจะเป็น bot นะความคิดผม โอเค ถ้า ping 20 เท่ากันก็แปลว่า bot bot จริงด้วย รวมฟึบแล้วก็ตียัดแสกหน้าเอา ทางนี้ <laughs> นี่ไงมันจะระเบิดแบบนี้ไงเพื่อน นี่ไงยัดหน้าไปหนึ่ง step ฟึบดูดก็มาฟึบ มาดิ ก็ตียัดหน้าไปหนึ่งทีอ้าวตายก่อนได้ตี อ้าวเดินมาชนแบบนี้ก็เสร็จสิครับแล้วนี่คือการระบายอารมณ์กับบอทนะฟึบ ฟึบ ตียัดหน้าอ้าวอาลองมาไงเนี่ยลูก เฮ้ยหมั่นไส้นี่นี่นี่ โอเคมาดิฟึบแยกล่างเงาออกมาแล้วก็ทำการ หมุนกระบองคุริมะมาแล้วก็ตีแสกหน้าไว้ โทนาโดปุ้งโอ้โหมึงหลบได้เหรอ มึงกล้าหลบกูคนนี้เหรอ ทาชิงิ สวย เออ แย่แล้วถอยออกก่อนรักษาระยะห่าง ซะที่ไหนอ่ะ ว้าย <laughs> มันเป็นตัวที่ burst damage ไม่แรง ผมพูดเลยนามิคือตัวที่ burst damage ได้ช้าและเบามากๆ แต่นางก็จะเก่งด้านหนึ่งของนางก็คือเทคนิค trick แต่ตัวนางก็ไม่เหมาะกับการเอามาลง PVP เช่นกันนางไม่เหมาะกับการลง PVP มากๆเลย ว้าย อะไรลูกอะไรนี่ไม่มีสายฟ้าก็หมุนสดเลยก็ได้เพื่อน อะไรอะไรอะไรเดี๋ยววิ่งรักษาระยะห่าง ดังนั้นนางจะเล่นยากมากเป็นพิเศษนะ ถ้านางไม่ได้สะสมบอลที่ผมบอก skill หนึ่งข้างต้นไว้อะคือนางเล่นยากมาก นี่ไง โดนเอง คือนางเล่นยากมากเนี่ย ฟึบ เนี่ยถ้าไม่ได้ skill combo แบบเมื่อกี้คือเล่นยากมาก โอ้โห นี่ไง ulti ยัดสวนหน้าไปทีนึง คือตัวนางไม่เหมาะกับการเอามา PVP มากๆดังนั้นผมจึงเตรียมตาเหี่ยวแล้วก็โซโลไว้เผื่อแพ้ เนี่ยต้องมาสะสมบอลแบบนี้ฟรึบ ตอนนางตื่นน่ะเห็นไหมการจังหวะพลาดนิดเดียวคือ combo ใช้ไม่ได้เลย นางไม่เหมาะกับการเอามา PVP สุดๆเลยแม่ ระยะนางไกล skill นางมันไม่ได้ต่อเนื่องอ่ะ เนี่ยเห็นไหมดูดไม่ติดแล้วเมื่อกี้ คือจะดูดกาจะดูดบอลสายฟ้านะเมื่อกี้แต่ดูดไม่ติดเลย มัน ตัวนางไม่เหมาะกับการ PVP มากๆ เนี่ยเห็นไหมโดนกระแทกนิดเดียวคือหยุดเลยไม่ได้ดูดบอลสายฟ้าอะไรต่อเลย อ้าวโดนไอ้นี่ตายโอเคตายเหรอ เนี่ยมันต้องจบสวยแบบนี้เลย <laughs> ตาเหี่ยวบอกเหี้ย เอานามิมาเป็นภาระกูแท้ๆ โอเคแล้วก็รีบเคลียร์คนนี้ตัวนี้ดีกว่าน่าจะเป็นบอทคนนี้จะเป็นการลอง skill โดยแบบเหมือนลอง skill กับบอทแล้วกัน โอเค ตาหน้าน่าจะได้เจอคนจริงแล้วล่ะ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่านามิมันไม่เหมาะกับการเอามาลงแรงมากๆยกเว้น ทุกครั้งมันจะมีข้อยกเว้นตลอดคำว่ายกเว้นนี่ก็คือคนที่แม่งฝึกนามิจนช่ำจนคล่องจนแบบนามิ is number one น่ะ แบบนั้นคือเขาเอามาลงแรงแล้วแบบ โหดก็มีเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ผมอยากเปลี่ยน skill ติดตัวของนามิมากเลยเป็นเดินควงกระบองมาดีกว่า โอเคก็จะประมาณนี้ติดตัวไว้หน่อยก็ดีโอเคมาแล้วฝั่งทางเขาก็จะเป็นบาร์กี้ซันจิแล้วก็ fucking god fucking เอเนลโอ้โห กูเกลียดมึงจริงๆเอเนล โอเค ซึ่งผมว่า ระดับผมเนี่ยน่าจะเล่นนามิไม่ค่อยจะไหวนะมันต้องฟึบ ดูดมารวมกันไว้แล้วก็หาจังหวะตี มันเล่นแบบนี้ แย่แล้ว ยืนตีสดแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เห็นไหม คือโดนตัด skill นิดเดียวคือจบเลย นี่ไง ไปละ เห็นไหมคือเข่าล้มปุ๊บแล้วเราต่อนี่ไม่ค่อยได้เลย แย่แล้วอะไร ฝั่งนี้เพื่อน นี่ไงตีสดงดเชื่อเบื่อทวง มาก็ตียัดหน้าไปหนึ่งดอกโอ้โห มาฝั่งนี้สิเพื่อนมาฝั่งนี้สิ <laughs> มันไม่รู้หรอว่านั่นคือระเบิด แล้วก็ตียัดหน้าอ้าวมันเก็บบอลผมไปหมดแล้วนี่หว่า วิ่งมาแบบนี้ก็โดนนะพี่ระยะไกลนะพี่ไม่ใช่ระยะใกล้เพื่อน ตี ตีตีสุดไปละวิ่งแล้ววิ่งแล้วไอ้มันวิ่งเร็วจังวะ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่เราต้องเล่นแบบนี้เลยเว้ยซันเอ้ยนามิอ่ะฟึบ รวบรวมบอลฟึบหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมที่มันจะมา โอ้ยหูฟังหลุดหาเหลี่ยมที่มันจะมาแล้วก็ตียันหน้าไม่โดนเว้ยเนอะจิบหายแล้วหูฟังก็หลุด ผมวิ่งไปวันนี้ผมชนะนะเนี่ย เวลาหมดตึงเห็นไหม เนี่ยการเล่นนามิในความคิดของผมมันเป็นแบบนี้ เฮ้ยแป๊บนึงนะ หูฟังไม่เป็นมิตรกับกูอีกแล้วซันจิมึงไม่เตะผู้หญิงอีดอก ยาวๆไปยาวๆไปซันจิคุงซันจิคุงยาวๆไป <laughs> ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นเย็นไว้ รวมกันแล้วเราก็ตีอ้าวมันดูดมันเอาบอลไปแล้ว ฝั่งนี้เพื่อน ไปแล้ว มาสิมาสิ นี่จังหวะมันอยู่ไกลก็รวมบอลไว้ก่อนเลย วิ่งมาเพื่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตีอ้าวตีไม่โดน สามจบแล้ว โดงระเบิดเลยนะเพื่อนนั่นน่ะ แล้วก็ตียัดหน้าไปเฮ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยว กระบองกุลิมาไปแล้วทาชิงิช่วยด้วยทาชิงิปาดไม่โดนอีกชิบหายแล้วเดียวโบจัม ไม่เป็นไร <laughs> ตื่นมาขอให้เจอกับระเบิดนะยายไปแล้ววิ่ง <laughs> เนี่ยมันเล่นแบบนี้สายถ่วงเวลาที่แท้ถู <laughs> เห็นไหม มาซันจิ ฮัลโหลมาทางนี้ลูก มานี่มานี่ ก็ตีไม่โดน <laughs> เนี่ยมันเล่นยากว่ะ <laughs> พุ่งเข้าไปมีแต่ระเบิดนะเพื่อนมานี่เห็นไหมมันเล่นสายถ่วงเวลาได้สนุกมากเลย มากอดเดนิเอลคง อ้าวยอมแพ้เลย <laughs> ไม่โคตรเกลียด คือนามิมันเกลียดมากแต่แม่งก็ไม่เหมาะกับการเอาลงแรงอยู่ดี <laughs> ซึ่งถ้าผมเจอคนที่เล่นแบบช่ำๆเยอะกว่านี้คือนามิจะเป็นตัวที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์เลยขึ้นแรงแล้ว โอเคจัดไปอีกหนึ่งเกมครับผม อย่างเกลียน มันเกลียนมากเลยแรงมันเล่นยากมากเลย มันแบบต่อแล้ววิ่งห้ามถ้านามิโดนไปหนึ่ง skill หนึ่ง combo นะแบบโอ้ยร้องอยากจะโดนข้าวสารเสกมาแล้ว อ้าวมีตาเหี่ยวเหมือนกันนี่สิเรา ไป ยังมั่นใจเป็นทาชิงิอยู่ เฮ้ยว่าไงพี่ฮอก ภูมิใจในตัวนามิหรือเปล่า <laughs> หัวร้อนจัดกดออกเลยเมื่อกี้ <laughs> นางน่าจะหัวร้อนจัดอะเมื่อกี้คู่แข่งคนเมื่อกี้นางกดออกเลย <laughs> แบบไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่สู้กูตัวตัววะ โอเคมาแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเป็นสโมเกอร์ตาเหี่ยวแล้วก็โซโลคุง โอเค มาปุ๊บเราก็กด skill หนึ่งเหมือนเดิมเลยดีกว่า แย่นแล้วทาชิงิตัดจังหวะสวย กองระเบิดล้วนๆเลยนะเพื่อนนั่นน่ะ <laughs> เอ้ยเอ้ยไม่น่ารักเลยแบบเนี้ย รวมบอลนั้นก็ตียันหน้าไม่โดนนางอีก เจอคนช้ำๆแบบนี้น่ากลัวจังเลย เจอคนช้ำๆแบบนี้น่าเกลียดจังเลย มาใหม่ดิ ฟุบรวมบอลไว้หาจังหวะตี จบแล้ว ทาชิงิตัดจังหวะ ถ้าไม่มีทาชิงิตัดจังหวะให้ผมตายไปหลายดอกแล้วเนี่ย โอเคเราก็ทำการ รวมฟึบ มาทางนี้เพื่อนทางนี้ ไม่โดน อ้ายเห็นไหม มันค่อนข้างที่จะยากมากเลย เรียบร้อยผมน่าจะตายแล้วช็อตนี้ มึงไม่ต้องงันตีก็ได้สโมก แหมทำเป็นเท่ เฮ้ยมันไส้ ปั้ม นามิหงายเงิบ ถ้าเจอคนที่ช่ำตัวละครนั้นๆจริงๆมัน นามิค่อนข้างที่จะยากมาก อะไรเพื่อน เจอกันหน่อยเป็นไง เมื่อกี้ได้ข่าวว่าช่ำเนี่ยยำนามิสเละเลยหอยหลอด สักพักเดี๋ยวก็โดดมา สักพักเดี๋ยวนางก็โดดมา ผมเน้นสายถ่วงเวลาอยู่แล้ว ไม่อะไรมากอยู่แล้ว เราสายถ่วงเวลาอยู่แล้วเพื่อน ไปละฟิว ไปละฟิว เรารอนายกระโดดมาอยู่นะเพื่อนไม่โดนไม่โดนไม่โดนอย่าหาทำอย่าหาทำ อะไรกูรู้มึงจะปั่นตัวเองอะทำไมกูจะไม่รู้ลูกเล่นแค่นั้นอะ เด็กอนุบาลก็รู้เพื่อน ไม่โดนไม่โดนอย่าหาทำอย่าหาทำ ตอนนี้มีฮอกพี่ช่ำแล้วนะหนูอย่านะลูก อ้าว ตัดจังหวะ <laughs> กำลังพูดเลยมีฮอกพี่ช่ำแล้วนะ โดนยัดหน้าเป็นดอกเฮ้ยว่าไงมีฮอก อะไร แลกหมัดกันเป็นไงอ่ะ มันจะกดพุ่งมา ไม่กดว่ะเฮ้ย ฉลาดดีนี่เราอ่ะ เอาไงอ่ะ นายพลาดแล้วเพื่อน ปั่นต่อ10จังหวะ จังหวะจากโคน จังหวะจากโคน ไปละบาย <laughs> แค่นี้แหละมีแค่นี้แหละ ไม่โดนเพื่อนไม่โดนอย่าหาทำอย่าหาทำ เราจะรอนายที่ท่าพระจันทร์ทุกวันเลยเพื่อน มีฮอกนายยังไม่ช่ำเท่าเราอ่ะขอโทษว่ะ แต่มันคือความจริงที่นายต้องรับรู้ อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วนายมันหมดแล้ว ปาดไปหนึ่งสเต็ปฟรึบอันตียัดเลยละกันกูก็เท่กลับบ้างอ่ะเพื่อน <laughs> เอามาเลยพี่ฮอกตัดน้ำแข็งไปหนึ่งดอก ให้มันรู้ซะบ้างไผ่เป็นไผ่อยู่เนาะเรียบร้อยหลอมหลอม เฮ้ยมึงเหลือสโลงหนึ่งตัวเหรอ ชิบหายแล้วไง <laughs> กูนึกว่ามันหมดแล้ว อะไรเพื่อน วาย เพื่อน อะไรอะไรก็ตัดสดจ้วง ไม่อย่าเล่นแบบนั้น นี่ พี่รู้ทัน โซโลพี่ก็ main พี่เหมือนกันไอ้หนู ไปละ bye bye happy beautiful ครับ โอนิกิริอะไร โอ้โห เฮ้ยกลัวอาจารย์มึงนะไอสัตว์ กลัวอาจารย์มึงนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ใครเริ่มก่อน อ้าว โอนี้อะไรเพื่อน โอ้ย แม่งกระพริบ เอาให้โดนเฉย อ้าว เรียบร้อยสิโซโลหนูลูก ก็ตัดน้ำแข็งไปหนึ่งดอกเลยละกัน โอ้ย ไม่ตายอีก ไปละ เฮ้ยน่ากลัว น่ากลัว ก็กระโดดยัดหน้าไปทีนึง แล้วก็ตามด้วย skill โอ้ ดีเว้ย วันนี้โซโลเราไม่ต้องแบกเลยเว้ย <laughs> ก็ผมยังย้ำคำเดิมนะว่า คุณหนูนามิยัง นางยังไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปลงแรงยกเว้นคุณจะฝึกนางจนช่ำเล่นแบบ เล่นนางตลอดจนแบบช่ำชอง คือมันเป็นตัวที่กวนตีนจริงแต่ เล่นยากในแรง ในแรงคือเล่นนางยากมาก งั้นวันนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วเกิดชอบอยากให้กดติดตามกดไลค์ไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันพุ่งสู่ยอด sub สัก1,000 sub ไม่ได้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณครับ รักทุกคนนะครับ